โยครับผม ให้ผม เอา ต้นโมกมาครับต้นโมกตัดต้นนะ ต้นโมกตัดต้นซึ่งผมเอาไม่แช่น้ำ ตอนนี้ผมแช่เราเราสัก สามเดือนแล้วเรื่อยอะไร เป็นดอกเลยนะ ที่ว่าสามเดือนแล้วเรื่อยมัน รากมันยังไม่ช่วยผมว่ารากมันยังไม่รอบอะซึ่งนี้ผมมาแช่น้ำไปเลย แช่จนว่าได้รักที่ผมพอใจนะ เป็นดอกเลย นั่นแหละรักรักมันมีอยู่ซีกเดียวเป็นดอกช่วยเลย ดอก โมกนะครับตอนต้นโมก ซึ่งนี้ผมแช่น้ำนะครับผมตัดตอน ตัดตอนซึ่งแช่ไว้ได้สามวันวันนี้ วันนี้วันที่สามแล้วผมแช่ไว้ ก็ค่อยมาเลยว่ามัน รากมันช่วยไหมนะ